สมถะ
ครับ
ตามที่เล่าให้ฟังคนหนึ่งว่าเจ้าหูจักบ่เจ้าดังย้อนจะกระต๊อบนี่แหละ <laughs> บางกระต๊อบเนี่ย
อืม
ไม่ต้องใช้ไม้กวาดนะผ้า
อืม
นอนได้เฉยถ้าปฏิบัติธรรมไม่ต้องสอนเขาเขาเป็นเองรู้จักมักน้อยรู้จักพอดีพอดีไม่เอิกกระเริกทางร่ำรวยทางสวยงามอยู่แบบสมถะ
และตอนนี้ผมมาอยู่ที่บริเวณหน้ากุฏิหลวงปู่คำสอนอัฐโกสโรวัดโคกสะพานขาวนะครับ สังเกตดูด้านขวามือนะครับ นี่คือกุฏิม้ากันตกะ หรือว่ากุฏิพุทธประวัติ ซึ่งกำลังจะแล้วเสร็จนะคะและด้านหลังนี้มีการก่อสร้างโดมขึ้นมาสำเร็จเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับภายในจะเป็นสถานที่ที่หลวงปู่คำสอนท่านรับศรัทธาในการเจิมฝ่ามืออันนี้เป็นโอกาสพิเศษอันดีอีกครั้งหนึ่งที่สถานีความเชื่อมากราบบารมีหลวงปู่สอนอัฐโกสโล และผมก็จะใช้โอกาสนี้นะครับในการเข้าไปเจิมฝ่ามือกับหลวงปู่สอนบารมีได้รับครับ ทุกวันนี้นี่เห็นก็ยังจำที่กุฏิด้านหลังนี้แหละครับ
นี่
ด้านหลังนี้เหมือนเดิม
คฤหาสน์
คฤหาสน์
อันนี้พ่อแม่เคยพาอยู่
อืม
กระต๊อบเรียกว่ากระต๊อบสมถะ
ครับ
ตามที่เล่าให้ฟังคนหนึ่งว่าเจ้าหูจักบ่เจ้าดังย้อนจะกระต๊อบนี่แหละ <laughs> พ่ออยู่มีแต่เขา สรรเสริญ
อ๋ออยู่นี่แหละดีแล้ว
พ่ออยู่สมถะดีจังเลยเขาอ้าวบ่ชอบหรูหราเนาะ
อืม อืม
บางกระต๊อบเนี่ย
อืม
ไม่ต้องใช้ไม้กวาดนะผ้า
อืม
นอนได้เฉยนี่ ก็อยู่ได้แค่ไหนสวยแต่ก็อยู่ขึ้นไปลงมาอยู่เรื่อยเราไม่ได้ลบหลู่เนาะ
ครับแต่โดยส่วนใหญ่ก็จะ
ชอบ
ใช้เวลาอยู่กับตรงนี้
ใช้เวลาอยู่ตรงนี้
อืม
กลางวันกลางคืนอยู่ตรงนี้หมด
อยู่ตรงนี้เลยเหรอครับกลางคืนก็กางมุ้งนอนตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเดิม
ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปตรงไหนเลย
ไม่เปลี่ยนถ้าปฏิบัติธรรมไม่ต้องสอนเขาเขาเป็นเองรู้จักมักน้อยรู้จักพอดีพอดีไม่เอิกกระเริกทางร่ำรวยทางสวยงามอยู่แบบสมถะ
ชื่อปางทิพย์นะคะ อยู่อรัญญประเทศค่ะ ท่านก็จะนอนตรงข้างหลังบ้างข้างหน้าบ้าง แล้วแต่สถานที่จ้ะ
อา
ที่ท่านอยากจะจำวัด ท่านอยู่แบบง่ายๆเรียบๆง่ายๆเลยค่ะเป็นกันเองมากแบบกับลูกศิษย์ลูกหามาทุกคนเนี่ยท่านก็คุยเป็นกันเองดีค่ะ
<chuckles> เออๆๆ ครับ
ก็เจิมปกติเหมือนที่คนอื่นเขาทำค่ะเราทำเสร็จแล้วก็เราก็มีผลดีกับเรานะคะ
อา
เพราะว่าแต่ก่อนก็แย่เหมือนกัน
อือฮึ
แต่ก่อนค้าขายก็ขายไม่ค่อยดีค่ะ
อืม
พอเข้ามาหาหลวงปู่นี่ก็คือเปลี่ยนแปลงค่ะจากที่เราแต่ก่อนเราขายของแย่ตอนนี้แฟนก็ได้เปิดตู้พระอยู่ตรงนี้ก็ได้ดูแลหลวงพ่อ
ครับแดง ขึ้นเหมือนกันนะ อืม อ๋อ อืม
ก็ชีวิตทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงหมดก็ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะ ก็แล้วแต่คนจะเชื่อศรัทธานะคะ ที่เรามาทุกวันนี้คือเราทำทุกวันนี้ก็เชื่อจากผลที่เราทำก็ผลบุญที่เราทำนี่แหละค่ะ
อืม อือ เออ เออๆๆ
ที่ทำให้ตัวเราดีขึ้นเรื่อยๆ ใครมีจิตศรัทธามาที่วัดบ้านโคกสะพานขาวได้นะคะ
ครับ
อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วจ้ะ
บารมีท่าน มันเปิดแล้วแบบคนมาเยอะแล้วท่านก็สงสารแบบลูกศิษย์ลูกหาที่มารอบางทีฝนตกแดดร้อนอย่างเงี้ยค่ะท่านก็เห็นแบบว่ามันร้อนเนาะสงสารลูกศิษย์ลูกหามาอย่างเงี้ยก็ได้ดำริให้สร้างโดมก็ได้พลังศรัทธาจากญาติโยมที่เดินทางมาจากทุกสารทิศค่ะบริจาคคนละ5 บาท 10 บาทก็เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาจนแล้วเสร็จค่ะวันที่13
นิดหน่อย
เมษายนวันนั้นก็จะมีพุทธาภิเษกเหรียญหล่อรสค่ะ242ตอนกลางคืนก็จะมีมหรสพเนาะเป็นหมอลำมาร่วมบุญกันใครที่ได้บูชาวัตถุมงคลของหลวงปู่รายได้ก็จะมาสมทบทุนสร้างและก็บำรุงศาสนสถานในวัดค่ะ
13 เมษายนเรียกว่าสงกรานต์พอดี
ใช่ค่ะ
ประเพณีไทยวันปีใหม่ไทยนะครับร่วมพิธีพุทธาภิเษกเหรียญหล่อรศ242และร่วมฉลองกุฏิพุทธประวัติหรือกุฏิม้ากันตกะ
ค่ะ ค่ะ ใช่
รวมกระทั่งหอระฆังที่วัดโคกสะพานขาว
ใช่ค่ะใครที่ว่างก็เรียนเชิญนะคะมาร่วมบุญกันนะคะ
นะ จ้า บารมีได้รับหลวงปู่คำสอนอัฐโกสโรวัดโคกสะพานขาวอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว